สาวกกระบะที่กำลังมองหารถใช้งาน บอกเลยว่าคันนี้คุ้มค่ามาก ๆ ค่ะ กับ Toyota Hilux Vigo Champ Double Cab สามจุดศูนย์ G Prerunner ปี สองพันสิบสอง เป็นตัวท็อปแถมยกสูง ผ่อนเพียง หกพัน ตลอดสัญญา ไม่ต้องดาวน์ไม่ต้องค้ำ ตัวนี้เป็นสีเทาเป็นสีที่ขายดีมาก ๆ ค่ะ มาเริ่มที่ด้านหน้ากันเลยค่ะ กระจังหน้าแบบใหม่ มีไฟตัดหมอกมาให้พร้อม จัดทรงลงแม็กสวย ๆ แบบนี้เลย มือจับเป็นแบบโครเมียมนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อที่ด้านท้ายกันเลยค่ะ ในส่วนของด้านท้ายมีบันไดปีนท้าย พร้อมกล้องมองหลังเพิ่มความปลอดภัยในการถอยจอดค่ะ ในส่วนของภายในเป็นสีครีมเรียบหรู พวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชัน มีหน้าจอมีเดีย ฟังเพลง เชื่อมต่อ เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี ตัวนี้ได้เป็นเกียร์ออโต้เลยนะคะ ราคาสุดคุ้ม สามแสน กว่าบาท ผ่อนเพียง หกพัน ตลอดอายุสัญญา ที่สำคัญฟรีดาวน์ฟรีค่าดำเนินการ หากสนใจ คอมเมนต์ ฝากชื่อ ฝากเบอร์โทรใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ หรือโทรติดต่อที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สี่ สี่ เจ็ด แปด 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 และ ศูนย์ เก้า แปด สี่ หก สี่ สี่ สาม หก สาม แล้วพบกันที่โชว์รูมนะคะ